เลโก้เห็นพี่ช้างไหมลูกพี่ช้างเออพี่ช้าง เล่นกับหนูหน่อยนะบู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  บูบู เออเห็นไหม เห็นพี่ลิงเจ๊กเจ๊กไหมมีก้องแกงก้องแกงไหม มีไหม เออเล่นกันเล่นกัน เล่นกัน เออเออ เล่นกัน หนูเล่นก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปลองน้ำให้หนูอาบนะครับลูก เล่นก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่มานะ